ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ยังมีผู้ชมอีก 91% นะครับผมที่ไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยโอเคครับผมก็อยู่กับพี่ฟรีโต๊ะเหมือนเดิมนะครับก็ <laughs> วันนี้นะครับเราก็จะมาชีวิตรอดในโลกที่แบบว่าเงียบมากทุกคนคือวันนี้เป็นช่วงเวลาตี 1นะครับคือพี่อยู่บ้านคนเดียวนะพี่ก็จะมาเล่น Minecraft นะครับคือพี่ไม่รู้ว่าพี่จะเจออะไรบ้างนะทุกคนแต่ว่าพี่อยากให้น้องๆอยู่กับพี่นะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยว่าพี่กลัวมาก <laughs> โอเคมาขอสัก 1,000 ไลค์ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าอาจจะไม่ถึงนะครับถ้าไม่ถึงก็ขอ100ว่าแต่ ระเบิดมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนระเบิดมาจากไหนอะเฮ้ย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 มันเล่นตั้งแต่เริ่มเลยเหรอวะคือตี 1อะอันนี้มันเป็นผมไม่รู้ว่ามันคือแมปอะไรคือผมไปรวมอะน่ากลัวมากเลยทุกคนเฮ้ยหลบอยู่หลังต้นไม้มีอะไรไหมอะทำไมถึงมีระเบิดอะมาจากไหนกันท้องฟ้าเหรอผมว่าในท้องฟ้าก็ไม่มีอะไรนะผมเริ่มผมกลับมา อะไรวะ ทุกคนถ้าเราอยู่ในถ้ำมันจะรอดใช่ไหมอุ้ยไม่น่ารอดละอยู่ไอตัวเขียวๆนั่นน่ะคนเรารอดละเอ้ยทุกคนผมขึ้นต่อไม่ได้ผมคงต้องลงไปที่เดิมอุ้ยเฮียตกน้ำโอเคครับผมลงมาโอ้ยพี่คิดว่าจะหนีก่อนอุ้ยจะระเบิดเหรอทำได้แค่ระเบิดเลยน้องมืดมาก มีอะไรในถ้ำไม่ได้เอาไม้ลงมาด้วยเอาสวัสดีซอมบี้อุ้ย อุ้ย อุ้ยเกือบตายครึ่งหัวใจ นี่แน่ มาได้ไงวะโอ้ยกูตายดีกว่า มันมาได้ไงอะทุกคนเฮ้ยมีวานไม่ใช่คาดด้วยทุกคนเฮ้ย ช่วยด้วยวานไม่ใช่คาดช่วยด้วยจะกินปะวะมันจะกินผมวะทุกคนเฮ้ยมีหลามด้วยอะไอ้ตรงนี้น่าจะกินผมนะผมว่าวานเพชฌฆาตไม่น่ากินวะ มีปลานีโม่ทุกคนปลานีโม่ เฮ้ยวานเพชฌฆาตมาดีก่อนหน่อยได้ไหมอุ้ย อุ้ยมันกัดทุกคนเอ้ยตีแม่งหรือใจร้ายเหรอ โอ้ยโลมา เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันกัดอ่ะ เฮ้ยผมไม่ยอมอ่ะผมจะคราฟดาบมาสู้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมามันมาได้ไงวะ เออวันนี้มี Among Us นะทุกคนเอ้ย บวกเปล่าอยู่บนบกอย่างมันก็ตายทุกคนมันอยู่บนบกอ่ะใช่ไหม เดี๋ยวก็ตายแล้วเห็นไหมเลื่อนรถไปดิ โอ้ยอ่อนไออ่อนเบ้อเบ้อเบ้อไม่แน่ยิงก็ผิดดิวะแน่ยิงก็ผิดดินี่โอ้โหกูตายป่าวะ ตายไปไอกระจอกทุกคนเราได้เขาเรียกว่าเนื้อของวานอะไรวะน่าจะวานเนี่ยวานเขาเรียกว่าวานเพชรฆาต มาได้ไงวะโอ้มืดนี่นะหายอยู่ใต้ดินดีกว่า นี่ใต้ดินปลอดภัยทุกคน ว้ายอยู่ใต้ดินนี่ก็ปลอดภัยเหมือนกันนะเนี่ย ฝังตัวเองไว้แล้วกัน เฮ้ยรอเช้า รอเช้าทุกคนรอเช้าแล้วกัน ผมกลัวว่ะ จิ๊บ จิ๊บ อุ้ย มีตัวอะไรอยู่ไหมเอ่ย เฮ้ย มีตัวอะไรอยู่ไหมเอ่ย เฮ้ย Among Us สวัสดีเฮ้ยนี่ไง Among Us ทุกคน Among Us สีแดงนะนายเป็นเพื่อนฉันใช่ไหมสวัสดี กินได้ไหมอ่ะอยากกินอ่ะหิว เว้ย ขอบคุณนะ อร่อยมากเขาคือผมคอแห้งอ่ะอยากกินน้ำอ่ะขอน้ำอร่อยๆได้ปะ เฮ้ยเราเจอ Among Us ช่วยชีวิตเรา ว่าแต่มันเป็น เฮ้ยนี่ไม่น่าใช่นะ Among Us คือ Among Us คือผมจะบอกว่ามันจะมี Imposter กับอะไรวะ Crewmate นะก็ Crewmate จะเป็นคนดี Imposter จะเป็นตัวร้ายนะนายเป็น Crewmate ใช่ไหมนายให้ของฉันด้วยฆ่านายไม่ได้อ่ะ อุ้ย โยนอะไรให้วะ อุ้ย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  ผมว่ามันไม่น่าใช่ Crewmate อะผมว่ามันเป็น Imposter ทุกคน โอ้ย โอ้ย ยิงไม่โดนหรอกในน้ำอ่ะมันหวนกระแสแต่เช้า วิ่งดีกว่าลอยอ่ะ โอ้ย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 เสียงไอ้จี้ตูดก็มาแล้วน่ะอ้าว หนีก่อน เอ้ยหนีก่อนหนีก่อนโอ้โห เฮ้ยตายอีกแล้ววิ่งหนีแป๊บทุกคนมันอยู่ทางนั้นเราวิ่งมาทางนี้ อุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะ ว้าว น่าจะเป็น breaking news หรือ day 17 day 17น่าจะเป็น day 17นะ เอ้ย กระโดดบนต้นไม้มีแต่สัตว์ประหลาดเต็มไปหมดเลยทุกคน ลงแป๊บ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตก โอ้ยตกอีกแล้วชิบหายแล้วคน เราไม่สามารถปีนป่ายต้นไม้ไปได้อะเพราะว่าต้องเจอสัตว์ประหลาดมันยังตามมาเปล่าวะอุ้ย อุ้ย อุ้ยตัวอะไรอะ มีตัวแย่ๆมีตัวแย่ๆวะ ฮึบกระโดดโอ้เรารอดแล้วทุกคน อาชืบอาชืบรอดแล้วทุกคนนี่ก็ตามมาสิ ไม่หล่อไอเวน ก็ตามเลยครับอุ้ย หล่นหล่นหล่น อ๋อมีซอมบี้มีเสือปะจระเข้ โอ้ยโอ้ยตัวอะไรน่ะ ปลาฉลามลายต่อไปคือกู โลก SCP นี่มันโหดร้ายเหมือนกันนะทุกคน ผมรู้สึกว่ามันคงยากที่จะเอาชีวิตรอดในโลกแห่งนี้ แต่นกตัวนั้นมันยังอยู่ได้นะเฮ้ยนกนายนี่เก่งจริงๆนายนี่แบบไม่เหมือนเราอ่ะคือ เฮ้ยผมไม่ตายครับเราอาจจะเป็นพวกเดียวกันเจ้านกคือนายเอาชีวิตรอดได้ไงคือเราเห็นนายยืนตรงนั้นตั้งนานแล้วเราอาจจะเป็นเพื่อนกันได้นะนาย ทุกคนเราจะไปหานกคนนั้น นกตัวนั้นอาจจะช่วยได้ก็ได้อาจจะเป็นนกพิเศษทุกคนคือแบบมันยืนอยู่ตั้งนานเลยแต่มันยังเอาชีวิตรอดจากโลกที่โหดร้ายนี้ได้นายเป็นนกประเภทไหนกันฉันยังอยู่ข้างนายอ่ะคือนายเอาชีวิตรอดได้ไงคือฉันตายมาเป็น10 ครั้งแล้วเจ้านก ช่วยฉันด้วยฉันจะหลบหลังนายแล้วกันโอเค ไปไหนก็ไปไป ตัวอะไรวะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยจะเอาไงเนี่ยถึงจะรอดเนี่ย หลบหลบแป๊บเฮ้ยมันตัวห่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่อยากกดเกิดแล้วว่ะแม่ง โอ้ย มันตามมาโคตรเร็วอะทุกคน โอ้โหลอยมาอย่างเร็วอะโอ้ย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  ฟึบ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  ฟึบฟึบมันเร็วมากทุกคนมัน GPS ติดตัวเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอเคมันเราต้องไปทางอื่นนะ เราก็จะมาทางนี้เราจะมาอยู่ ใต้ร่มไม้กัน โอ้ยชิบหายแล้ว เมืองใต้บาดาลเนี่ยเจอเมืองใต้บาดาลทุกคนน้ำปลาอะปลาวาฬสีน้ำเงินปะ สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกมันน่าจะไม่ทำร้ายเราเหมือนวาฬ นั้นนะโอเคต่อสู้กันไปเดี๋ยวพี่จะว่ายน้ำไปต่อสู้กันไปเจ้าวาฬมันจะกัดดูวะไม่กัดหรอกถ้าเราไม่ทำร้ายมันผมไม่ทำร้ายเรามาก What the fuck เกิดอะไรขึ้นวะก็ teleport อะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยใครอะเฮ้ยอีกแล้วเหรอ โหดร้ายอะโหดร้ายโอ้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 ยตัวอะไรอะจุกใส่จุกดีมผมเป็นดีม นี่ตามมาไม่ทันเฮ้ยนกมันยังอยู่อีกเหรอวะเมื่อกี้ อุ้ย Among Us โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยไม่มีอะไรเนี่ยมาดิ อะไรวะแรคคูน บีเวอร์บีเวอร์ไม่ใช่แรคคูน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยอย่ายิงดิ Among Us โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้โปรดให้อภัยฉันเถิดกูทำอะไรผิดเนี่ยเราเพิ่งเจอกันไม่ใช่เหรอ เราเพิ่งเจอกันไม่ใช่เหรอ Among Us คือทำอะไรผิดวะตอนนี้คือยังไม่รู้เลย ว่าทำอะไรผิด ลงถ้ำแล้วกัน รอดแล้ว รอดแล้วทุกคนแต่รู้สึกกูจะไม่รอดแล้วมันนี่ก็มาดิครับอุ้ยหลบครับหลบ ทุกคนมันอยู่ในถ้ำเราจะหนีไปทางอื่นนะ ชิบหาย น่ากลัวโลกนี้มันน่ากลัว อะไรอ่ะ โอ้ย ทุกคนผมไม่เล่นเซิร์ฟไปแล้ว โอเค โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายผมจะไม่อัดคลิปตอนตีหนึ่งอะเสียงอะไรวะโอเคทุกคนเจอคลิปหน้า see you again บ๊ายบาย
จะไปไหนรีบไปไหน
เอ้ยอะไร
รีบไปไหนจ๊ะ รีบไปไหนจ๊ะ
หวานเจ
รีบไปไหนจ๊ะ อะไรอะไร
เขาซื้อมาตอนไหนเนี่ยเขาซื้อมาตอนไหนนอนแล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยวบอกว่านอนแล้ว
ฮะฮะอะไรนะ อ้าว อันนี้อยู่ในเซิร์ฟเหรอ
เดี๋ยวบอกว่านอนแล้ว
อันนี้อยู่ในเซิร์ฟเหรออ๋อเขาน่าจะละเมอใช่เขาน่าจะละเมอเขาฝันว่าเขากำลังตัดไม้อะตัดอย่างนี้เลยตัดอย่างนี้แล้วก็แบบเหมือนมีเลือดอะไรกระเด็นออกมาด้วย
อ๋อ อ๋อ
แกต้นไม้หน้าเหมือนแกเลยแบบนี้อย่างนี้เลย
อ๋อ Among Us คือแกใช่ไหมล่ะ
Among Us อะไรไม่จริงไม่มีใครอะไรยัง ไงอะไร
Among Us สีแดงด้วย
ไหนไม่เห็นมีเลยใครเป็น
โห
Among Us กันไม่เห็นมีเลย
โอเคก่อนจากคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าโดนเอาคืนโอเคเจอกันคลิปหน้าคนบ๊ายบาย
<laughs> เดินเอาคืนยังไงล่ะ